ถ้าส่วนใหญ่คนอื่นเนี่ยเขาจะเดาว่าต้องเอ๊ะรอดูว่าฝ่ายค้านจะเล่นยังไงแต่พี่เล็กบอกไม่ใช่นะ
เขามีโพลออกมาแล้วว่าคนรอดูลุงป้อมพลเอกประวิตร
อือฮึ โอ้ ถ้ามาแบบมาฆ่านะก็ต้องมาเปิดแผลมาอะไรแบบให้เห็นภาพให้พังกันไปข้างหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจใจบันดาลแรงรอบที่ 3ว่าฉันอยากจะแฉฉันอยากจะเล่นกลับอะไรอย่างนี้หรือฉันอยากจะต่อรองหรือฉันจะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้แข็งแรงขึ้นมาก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ แรงแค้น อ่าฮะ พี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตาแป๋ววันนี้เรามีมารดำทั้งคู่เลยนะ
ใช่วันนี้เป็นมารดำ
ระวังให้ดีว่าเราจะพูดถึงใคร
คือโอ้นะ ก็เป็นอะไรที่หลายคนก็จับจ้องอยู่นะงานนี้นี่คือก็ต้องบอกว่าคือนายกนี่ขึ้นเขียงละมีคนรอสับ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 นะวันนี้นายกต้องบอกว่าช่วย
<laughs> มารดำ <laughs> ใช่
support นายกหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ตกลงช่วย support ได้ไหมคะ
<laughs> เอาไม่แน่นะเขามี
ตอนนี้ใครเอาตอนนี้ใครน่ากลัวที่สุดอ่ะอภิปรายเขาเคาะมาแล้วว่าได้2วัน
เขา ใช่
28ชั่วโมง
28 ชั่วโมงรัฐบาลชี้แจงได้เท่าไหร่นะ7 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือ
เขาจะมีแบ่งของเขาแต่่ไม่ได้หมายความว่าจบแค่2วันนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเนื้อหามันยังไม่จบอ่ะขยายเวลาได้อีกและอาจจะไปลงมติอีกทีวันพฤหัสเลย
ใช ใช่ แล้วจะมีประท้วงอะไรกินเวลามีอะไรกันอีกใช่ไหม
ก็คงมีอยู่แล้วเพราะว่ามีองค์เขาก็มีองครักษ์อยู่แล้ว
คือแต่ตอนนี้พี่ว่านะ2 คนในสภาที่คนรออยากดูมีอยู่แค่2 คน
อือฮึ
1นายกอิงคุณแพทองธารชินวัตรเพราะคนอยากรอดูว่าเวลาโดนลุมด่าหรือว่าใครวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อ่าฮะ จะมี body language ยังไงจะแสดงสีหน้า
ใช่สายตายังไง
ยังไงจะเหมือนตอนที่ไปขึ้นศาลพร้อม
หรือ พ่อตอนนู้นนะ
คุณพ่อตอนเด็กๆหรือเปล่าแต่แปลว่าไม่นะนายกน่าจะหน้านิ่งได้อ่ะ
ตอนเด็กๆใช่ ใช่แต่ว่าก็อาจจะดูว่านายกเนี่ยเขาจะลุกขึ้นชี้แจงตอบโต้เลยไหมหรือว่าให้ผ่านไปก่อนสัก
อืม
2-3 คนแล้วค่อยชี้แจงช่วง prime time เอาเวลาที่คนดูเยอะๆอะไรยังไง
คือก็เรียกว่ามีการปรามาสกันตั้งแต่ยังไม่ออกโรงกันเลยนะบอกว่าเดี๋ยวดูซิเวลาตอบจะอ่าน iPad ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่ว่าเราอาจจะได้เห็นนายกไฟแลบก็ตอนนี้คืออ้าวปกติก็ที่เคยเล่าไงหลังไมค์อ่ะเขาก็ไม่ธรรมดานะเขาก็ช็อต
ก็ไม่แน่นะ ใช่ ก็ไม่แน่คนเรานะพออารมณ์นั้นเนี่ยเกิดแบบถูกพาดพิงบุคคลในครอบครัวเพราะว่าไม่ได้ใช้ชื่อคุณทักษิณแล้วไง
อยู่พอสมควร ใช่ ใช่แล้วบุคคลในครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณทักษิณคนเดียวนะคือถ้าให้คำนี้มัน
อืม
คุณแม่คุณพี่คุณน้องโดนหมด
อ๋อคุณหญิงพจมานอะไรทุกคน
โดยเฉพาะใช่โดยเฉพาะคุณหญิงพจมานซึ่งก็รู้อยู่ว่าเป็นผู้มีเขาเรียกนะมีบารมียิ่งกว่าคุณทักษิณอีกเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
คนแรกที่ควรรอดูเลยก็คือนายกอิง
จะตอบยังไง
ใช่ส่วนอีกคนนึงแน่นอนไม่ใช่ผู้นำฝ่ายค้าน
ถ้าส่วนใหญ่คนอื่นเนี่ยเขาจะเดาว่าต้องเอ๊ะรอดูว่าฝ่ายค้านจะเล่นยังไงแต่พี่เล็กบอกไม่ใช่นะ
พี่ว่านี่เขามีโพลออกมาแล้วว่าคนรอดูลุงป้อมพลเอกประวิตร
อือฮึ โอ้ จริง
โอ้โหต้อง
ถามตาเป๋าวันนี้ตาเป๋าก็รอดูลุงนะ
ใช่
คืออยากรู้ว่าลุงจะมีของไหม
แล้วเราต้องบอกว่าคุณไพบูลย์นิติตะวันกับพรรคพลังประชารัฐเขาก็บิ้วขายของดีเหมือนกันนะโอ้โห่แบบคือไม่ให้หลุดเลยนะนักข่าวก็พยายามไปแบบถามนอกรอบอะไรนะว่าลุงป้อมเนี่ยจะเล่นเรื่องอะไรจะพูดเรื่องอะไรจะกี่นาทีจะอะไรยังไงไม่มีหลุดเลยหรือ
ใช อืม อือฮึอือฮึ เขาให้เวลาสำหรับพรรคพลังประชารัฐ20นาทีถ้าจำได้นะ
พี่ว่าของลุงป้อมเนี่ยไม่น่าเกิน5นาทีเดาๆอันนี้เดาๆ
ถ้าเราดูจากครั้งก่อนใช่ไหมคะที่ลุงป้อมขึ้นมาตอบบอกว่าไม่เป็นความจริงเนี่ยแค่ไม่กี่วิด้วยไม่ถึง1นาที
ไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันเนี้ย ทีมงานพลเอกประวิตรบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ว่างานใดๆที่พลเอกประวิตรจะไปทำบุญไปยืนเป็นประธานอ่ะเขาจะไม่ให้เกิน5นาทีพอ5 นาทีปุ๊บจะเริ่มสั่น
อืม อ๋อ
คือขาท่านไม่ดีไงก็จะแบบค่อยๆสั่นเพราะฉะนั้นด้วยความจำเป็นทางร่างกายก็อาจจะประมาณ5นาที
อือฮึ ก็ไม่แน่ในสภายืนพิงโต๊ะได้ไง
ใช่ให้นั่งเลย
มันยังมีที่ค้ำมันยังมีที่ค้ำยืนได้
ใช่ก็ต้องดูว่าเพราะว่าพี่ว่าพลเอกประวิตรพูด5นาทีก็เก่งแล้วนะหมายถึงว่าถ้าพูดคนเดียวอะนะคือต่อให้จะเป็นการพูดเปิดหัวก็ตามว่าเรื่องนี้แบบคือพลเอกประวิตรคงจะมีหน้าที่โปรยหัวแล้วก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าไฮไลท์มาพูดตบท้ายแล้วค่อยให้ลูกพรรคเนี่ยพูดต่อ
ไม่มีปัญหา อืม แล้วใครจะพูดได้อะก็ท่านเป็นคนเดียวอ๋อมีสสเขตนี่ใช่ไหมคะคนอื่นที่ยังพูดได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่า
ใช่ ใช่เนี่ย
โอเคอ๋องานนี้ก็คือ คนที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าคนที่เป็นสสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเขตหรือบัญชีรายชื่อเขามีสิทธิ์ในการอภิปรายอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะจัดสรรจัดวางกันยังไง
ใช่ ใช่อยู่ที่ว่าจะมอบให้ใครเพราะว่า
อืม
ไม่คิดหรอกว่าพลเอกประวิตรจะยืนตลอด20นาทีคือแค่ทุกวันนี้นะก็มีน้องๆที่อยู่กับพลเอกประวิตรนะก็แบบเหมือนเล่ามาว่าเฮ้ยคือพอที่มีข่าวว่าเฮ้ยพลเอกประวิตรจะอภิปรายยาว15นาทีหรือ20นาทีเงี้ยน้องบอกพี่ไม่น่าไหวคือเขาก็เลยเล่าว่าพี่ปกติงานที่เวลาไปงานต่างๆเนี่ยจะเป็นที่รู้กันว่าถ้าให้พลเอกประวิตรยืนพูดหรือยืนอภิปรายหรือยืนอะไรเนี่ยคืออย่าให้พยายามเกิน5นาทีเพราะท่านจะเริ่มสั่น
อืม อือฮึ อืมอืม ก็ไม่แน่นะพี่แหมเราเห็นอาการที่เดินแบบงองแงกแต่เดินแบบสับขาเราก็เห็นมาแล้วนะ
ก็รอดู ใช่เวลาหนีนะเวลานี่หนีนักข่าวเนี่ยเดินสับมาก
อาเดินแบบสับขาแบบสับขาเร็วเลยอะยังทำได้เลย
ใช่แล้วอาจจะมีเขาเรียกอะไรนะพลังอันนี้เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจใจบันดาลแรงรอบที่ 3ว่าฉันอยากจะแฉฉันอยากจะเล่นกลับอะไรอย่างนี้หรือฉันอยากจะต่อรองหรือฉันจะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้แข็งแรงขึ้นมาก็ได้
อะฮะอะฮะ แรงแค้น อะฮะ พูดไปชี้ไปก็ชี้เข้าตัวเองด้วยนะเพราะงั้นเขาจะพูดเรื่องไหนอะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วจะพูดนอกเหนือจากเรื่องที่ตัวเองยื่นไปได้เหรอในเมื่อบอกว่าจะพูดเรื่องอัลไพน์
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่
นอกจากว่าจะมีวิธีเลี้ยวชิ่งไปให้ไปแบบ ไปเปิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อันนั้นก็คิดได้อย่างหนึ่งนะ
เอาพายหนึ่งเรื่อง MOU 44 อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเขมรเพราะว่าอะไรป่ะเรื่องเขมรเนี่ยคือเมื่อวานนี้ทางโฆษกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเพิ่งให้ข่าวสื่อว่าตอนประชุมที่พลเอกประวิตรนั่งอยู่ด้วยเนี่ยมีการหารือเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร
อืม
เหมือนจะบอกว่าเอ้ยทำไมรัฐบาลนี้ดูแบบเหมือนไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับปัญหาที่มันเผชิญอยู่ที่ตึงเครียดอยู่ที่ชายแดนไทยกับเขมรวางกำลังเชิญ จะชิงปราสาทอะไรกันเนี่ยก็คือเดี๋ยวมันจะลามใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้ก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันอาจจะโยงจากเรื่องเขมรก็ได้
อืม
จากเรื่อง MOU 44
อืมอืม
นอกจากนั้นมันจะมีเรื่องอะไรมันเป็นหรืออาจจะเป็นคำพูดของคุณทักษิณ บางเรื่องบางอย่างที่อาจจะเคยคุยกับพลเอกประวิตรไว้หรือเปล่าเพราะว่าคุณทักษิณเองก็เป็นคนที่แบบนะเวลาพูดก็พูดเลยบางทีอาจจะไม่ทันคิดอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่านั่นแหละมันจะมีวิธีพูดยังไงเพราะอย่างที่เห็นอยู่แล้วเพราะว่า
อืม อืม
แหมในโปรโตคอลของสภาเองโดยอาจารย์วันนอร์ก็ออกมาล็อกแล้วเหมือนกันนะบอ่กว่าคุณจะมาพาดพิงชื่อบุคคลที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ได้
อ่า ใช เออ
นอกจากว่าเรื่องที่คุณพูดมันอาจจะ เป็นลักษณะของการเชื่อมโยงทางอำนาจกับบุคคลในครอบครัวอาจใช้คำนี้เนี่ยได้แต่มันจะเลี้ยวไปในเรื่องส่วนตัวของตัวเองได้ยังไงเนี่ยแต่แบบว่ายัง่หาทางไม่รู้
อืม เออ ใช
แต่ว่าโอเคแหละเราก็อยากรู้อะเพราะว่าถ้าเรามองคือแบบบิ๊กป้อมมันน่าจะเป็นคนที่พี่เล็กบอกไงน่าจะเป็นคนที่กุมความลับอะไร
เออ
<laughs> ของคุณทักษิณหรือครอบครัวชินวัตรเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมคะที่ปากบอกไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้เยอะกว่าใครเลยอะ
ใช่ เออ ใช่ อ่า <laughs> เออ
เออ
เนี่ยแหละนะคะโหกลายเป็นเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้งหนึ่งว่าโอ้ยหนึ่งจะยืนไหวไหมยืนนานแค่ไหนสไตล์การพูดในสภาซึ่งถือว่าเป็นการ
อืมอืม
อภิปรายครั้งแรกในฐานะที่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐและในชีวิตของคนที่เป็นทหารมาก่อนแล้วกลับมาผันตัวเองมาสู่การเมือง
อืม อืม ค่ะ
เออ
แต่ที่แน่ๆก็คือโอเคเรายังไม่รู้หรอกว่าการ action ของพลเอกประวิตรในสภาครั้งนี้เราจะได้สาระอะไรหรือไม่นะที่ทุกคนคาดหวังว่าจะได้เปิดความลับเปิดแผลอะไรหรือเปล่า
เออ อ่าอ่า ใช่อย่า ไปคาดเยอะ
แต่วันนี้สปอตไลท์ส่องแล้ว
อ่า
คือสิ่งที่ได้ท่านี่จะเป็นกลยุทธ์ของพรรคพปชรนะคะพรรคพลังประชารัฐหนึ่งได้สปอตไลท์ส่องเพราะเป็นพรรคที่เงียบหายไปเลยนะตั้งแต่เรื่องภูนับดาวของ
อ่า อ่า ใช่ <laughs>
บิ๊กป้อมนี่ก็เรียกว่าหลายคนก็มองว่าหมดแล้วบิ๊กป้อมห
อ่าอ่า
มด ความหวังใดๆทางการเมืองกลับบ้านเลี้ยงหลานอย่างเดียวแล้วแต่พอมาวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าชื่อบิ๊กป้อมผงาดกลับมาอีกครั้งเลยนะคะ
เออ อ่า เออมันเป็นความคาดหวังไง
และอยู่ในสปอตไลท์เลยใช่
ซึ่งมันเป็นความคาดหวังที่สูงถ้าบิ๊กป้อมทำได้ไม่ถึงอย่างความคาดหวังเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหกองเชียร์ก็แบบโอ้โหโยนผ้าทิ้งอะไรประมาณเนี้ย
เออ อ่ะฮะ ใช่ ทีนี้อ่ะเนี่ยเรามองในเชิงว่า
เออ
เขาจะต้องมาไฟกันกับคุณทักษิณแต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งอ่ะพี่เล็ก
เออ ต่อรอง
ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งว่า
เออ
จะต้องมาพี่เล็กบอกเขาอาจจะคุยอะไรกันแล้วหรือเปล่าก่อนหน้านี้
เออพอถึง
งั้น งั้นยูมาแสดงออกให้ดูหน่อยได้ไหมในสภาอาจจะลุกขึ้นมาไม่ได้อภิปรายอะไรเลยแต่จะยกมือไว้วางใจนายกอิงด้วยไหม
<laughs> หรือ หรือเนี่ยหรือว่าทุกวันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ up
อืม
ราคาเขาเรียกว่าอะไร
อัพค่าตัวเหรอ
up ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร up ความเป็นแบบทำให้คุณทักษิณคิดว่าเฮ้ยจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำให้แบบเหมือนอยากมาคุยไหมล่ะอยากเจรจา
value up เหรอ value up อะไรอย่างเงี้ยป่ะเออ
เออประมาณนั้นน่ะเออหรือเปล่าเพราะว่าพอแล้วถ้าคุยกันสำเร็จแล้วปรากฏว่าลุงป้อมท้องเสีย
เออเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างราคา
คืออะไรวะ
เพิ่มราคา
พลเอกประวิตรเนี่ยเอาเป็นว่า 8-9 ปีตอนเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกในรัฐบาลคสช.เนี่ยเวลาจะมีอะไรที่มันแบบหน้าสิ่วหน้าขวานหรืออะไรเงี้ยท้องเสีย
<laughs> อ๋อ
มักจะเป็นมุกประจำบางทีก็ท้องเสียจริงกับบางทีก็ท้องเสียไม่จริง
ท่านอาจจะเป็นคนแบบว่าทานของ
ใช่เป็นคนชอบทานน้ำจิ้ม
ชอบทานอะไรอ๋อ
ก็เป็นคนชอบทำไอ้พริกน้ำส้มที่เป็นน้ำจิ้มอ่ะถ้าทำเองมันก็จะสะอาดแต่ถ้าไปกินตามร้านบางทีมันก็ดองไว้หลายวันเออนั่น้แหละ
ก็จะ ท้องเสียได
ก็คาดหวังว่าจะไม่ท้องเสีย
อืม โอ้แต่ถ้าท้องเสียไม่มานี่เสียนะ
เสียดิเสียจบเลย
ไม่ใช่แค่ท้องเสียอย่างเดียวนะ
จบไม่สวยเลย
ใช่ลุงป้อมจะเสียเลยอ่ะเออ
เออไม่ได้ต่อให้ท้องเสียก็ต้องเขาเรียกว่าเสียบสายน้ำเกลือมาเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าพรีวิวโอ้โหแบบฉายหนังตัวอย่างมาสักขนาดนี้
เพราะว่าอะไรวะทั้งโฆษกพรรคทั้งคุณไพบูลย์นิติตะวันก็แบบโอ้โห
ใช่ขายของ
เออโปรซะไม่รู้ยังไง
ป้ายยาแบบมาสักขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใช่ เออเพราะฉะนั้นต้องลุงป้อมก็ต้องทำให้คุ้ม
ต้องมีแหละเพียงแต่ว่าผลที่ออกมาหลังจากอภิปรายต้องดูท่าทีก่อนว่า
ใช่
จะยกมือไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
ใช่แต่เขาบอกแกปกติอะพลเอกประวิตรเนี่ยเข้าพรรคอาทิตย์ละวันหรือ2 วันนะแต่เนี่ยเข้าตลอดเลยเขาบอกติวมาติวไม่รู้จะติวเนี่ยไม่รู้ว่าติวให้ตัวเองอย่างเดียวหรือว่าติวให้คนอื่นด้วยหรือเปล่า
อืม อ่ะถ้ามองอย่างนี้นะถ้ามาแบบมาฆ่านะก็ต้องมาเปิดแผลมาอะไรแบบให้เห็นภาพให้พังกันไปข้างหนึ่ง
อืม เออ เออ
หรือถ้ามาแบบหัว
เออ
ถ้ามาแบบหัวก็คืออ่ะฉันก็ตั้งโจทย์ในการอภิปรายแต่
อ่า
คำตอบมีกันให้เรียบร้อยแล้วไง
เออ
นายกอุ๊งอิ๊งก็คือตอบได้
บอกข้อสอบบอกข้อสอบแล้ว
พอตอบได้ก็ยกมือไว้วางใจสิ
เออ
เสร็จแล้วหลังจากอภิปรายเสร็จปรับครม.ก็ร่วมรัฐบาลสิ
เออโอ้โหงูเห่าเลยนะ
คิดได้ไหม
การเมืองอะอะไรมันก็เป็นไปได้หมดอะแล้วยิ่งในยุ่คที่มีการต่อรองหรือที่เรียกว่าดีลเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีลซับดีลซ้อนเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช อืม ใช่ เพราะงั้นศึกอภิปรายเนี่ยน่าดู
ก็ใช่ไง
ก็คงจะสนุกล่ะ
ใช่เราจะเห็นว่าครั้งนี้พี่ว่าอันนี้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเลือกที่จะใช้คำว่าดีลแลกประเทศ
อืมมันแปลว่าอะไรอะคะ
ก็คือก็หมายถึงว่าการที่คุณทักษิณได้กลับมาแล้วก็ยอมที่พรรคร่วมที่ตั้งรัฐบาลก็คือตั้งขั้วของพรรคคุณทักษิณกับทางขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละว่าเหมือนกับว่าคุณทักษิณน่ะยอมที่จะจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่ให้ตัวเองได้กลับแล้วก็อีกผลประโยชน์หรือว่าสิ่งที่จะได้อีกหลายอย่างนะการจะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับหรือว่าการล้างเรื่องอะไรคือพี่ว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาเอาจากเผลอๆจะเอาจากที่ความสัมพันธ์ ของ3ปกับพลเอกไอกับคุณทักษิณตั้งแต่ดั้งเดิมหรือเปล่าแล้วก็เอาเนี่ยมาตั้งเป็นประเด็นเลยว่าดีลแลกประเทศแล้วก็มีรูปคุณยิ่งคุณ
อืม
อิงกับชื่ออะไรนะที่เป็นแบบ ตัวในเทพนิยายเนี่ยนั่นแหละ
อืม
พี่ว่าน่าจะมีนัยยะสำคัญพอสมควร
คือสำหรับพรรคประชาชนเนี่ยมันก็มีคือถ้าเราไปถอดนัยยะจากคำพูดของคุณทักษิณเนาะ
อืม
เมื่อวันจันทร์นี้คุณทักษิณเปิดสัปดาห์มานี่ก็เรียกว่ามาพังบรรยากาศการเมืองเลยเหมือนกันนะ
<laughs>
เอาตั้งแต่โยนคำว่าพ่อมหาจำเริญนี่ก็ไม่รู้พูดถึงใครเหมือนกัน
เออ เออ
หลายเรื่องแล้วก็มีสื่อไปถามเรื่องที่เรียกว่าจะมาพูดถึงคุณทักษิณอะไรเหล่านี้ใช่ไหมคุณทักษิณก็บอกว่า จะทำนั่นทำนี่เนี่ยถามผู้ก่อตั้งพรรคหรือยัง
อืม อ่า
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็หมายถึงคุณธนาธร
ใช่
หลายคนก็จับจ้องว่าคุณธนาธรจะออกมาตอบอะไรหรือเปล่าคุณธนาธรก็ยังเงียบนะ
อืม อืม
หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะ จะมีหัวมีดีลอะไรกันข้างห่ลังระหว่างคุณธนาธรกับคุณทักษิณหรือเปล่า
ใช คือตอนนั้นเนี่ยนักข่าวที่อยู่ในวงเนี่ยเขาก็สงสัยว่าทำไมคุณทักษิณพูดแบบนี้เพราะพูดในเบื้องต้นเลยเนี่ยตอนที่บอกว่า จะอภิปรายแบบนี้จะอะไรแบบนี้ถามหัวหน้าไอ้ผู้ก่อตั้งหรือยัง
ผู้ก่อตั้งพรรค
คือไอ้น้องคนที่ถามเนี่ยมันก็คิดว่าเฮ้ยคือเบื้องต้นที่ฟังอ่ะเหมือนกับว่าเอาคุณทักษิณคุยอะไรกับคุณธนาธรหรือดีลอะไรกันหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้ประเด็นแรกน้องก็เลยถามว่า เอ้ยหมายความว่ายังไงคะคืออะไรประมาณพยายามซัก
หมายถึงน้องนักข่าว
ใช่แต่ว่าพอเสร็จแล้วอีกทีนึงเขาก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าที่คุณทักษิณพูดอ่ะแค่จะยกว่าพรรคประชาชนของคุณอ่ะก็มีผู้มีก็มีเหมือนพรรคคุณโจมตีว่าเพื่อไทยมีทักษิณใช่ไหมหรือว่าคุณอิงเนี่ย
อ่า
มีพ่ออยู่เบื้องหลัง
อ่าฮะ
ก็เหมือนพรรคประชาชนอ่ะ
คุณก็มีคุณธนาธรอยู่เบื้องหลัง
คุณก็มีที่คุณจะต้องถามต้องคอยถามก่อนเขาบอกว่าอาจจะหมายถึงมุมนั้นก็ได้
อืมอืม อ๋อ
มันแต่มันก็ไม่แน่ว่าอาจจะหมายถึงมีดีลหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะอะไรมันก็เต็มไปด้วยดีลหมดเลย
อ๋อ อืมอ่ะมันก็เป็นประเด็นที่คงจะต้องรอดูทีนี้ในความสัมพันธ์ระหว่าง พรรค รัฐบาลพรรคร่วมเนื้อเป็นยังไงใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าดูจากท่าทีการพูดจาคุณทักษิณแล้วเนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยโดยคุณทักษิณ
อืม เออ
กับพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินคุณเนวินเนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงก่อนหน้านี้ก็มีการออกมายอมรับกันแล้วว่า4คนใช่ไหมคะ
ใช่เจอกัน
พบกัน 4ผู้มีอำนาจนะคะพบกันเรียบร้อยแล้วคุยกันเรื่องอะไรก็ออกมาเปิดว่าก็คุยกันในเรื่องกฎหมาย Entertainment Complex
อ่า
เรื่องคาสิโนนู่นนี่นั่นไม่ได้พูดเรื่องอื่นนะคะหลายคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วก็จะมีการพูดคุยกันเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
อืม อ่า
ใช่ไหมคะเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นเดิมพันทางการเมือง เรียกว่าเดิมพันสูงสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนกันใช่ไหมคะจะอยู่จะไปก็อยู่ที่พรรคร่วมเนี่ยแหละถ้าพรรคร่วมไม่ร่วมใจไว้วางใจเนี่ยก็อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเองเห็นบอกว่าวันศุกร์นี้
ใช่ อืม ใช่ 21มีนา
จะมีการ นัดคุยเฉพาะหัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เออ
ไปพูดคุยกันเพื่ออะไรเพื่อ
แล้ว
make sure
ใช่เรื่องของการโหวต
make sure นะแสดงว่ายังไม่ชัวร์ค่ะยังไม่ชัวร์
<laughs> ไม่แต่มันก็แปลกนะว่า เออให้เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ใช่
เออวันที่21เนี้ยแต่เลี้ยงที่โรสวูด
เรดโรสวูดโรงแรม ของนายกว่าไม่ได้แล้วสิ
ไม่ของคุณน้องอิงใช่ไหมเอ้ยของคุณเอมใช่ไหม
คุณเอมอ๋อ
ของครอบครัวเขาละกันของครอบครัวเขา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะช่วงหลังอ่ะพรรครวมไทยสร้างชาติอ่ะดูแปลกๆไปนะดูมีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยมากขึ้น
อืม เอาก็ได้ข่าวว่านายทุนเคลื่อนย้ายออกแล้วใช่ไหมคนเดิม
ใช่ ใช่เคลื่อนย้ายไปแล้ว
ของใหม่เคลื่อนเข้าแล้วเหรอคะ
ใช่ของ
ของใหม่นี่ใครอยากรู้จัง
ไม่รู้อ่ะของใหม่พี่ก็พยายามถามนะเขา
ทำไมเขาดูมั่นใจเขากล้าทิ้งนายทุนคนเดิมซึ่งโอ้โหต้องบอกบิ๊กมันนี่นะพี่
ใช่เขาบอก ก็ที่บอกไงว่าเขาบอกว่าแม้ทุนใหม่เนี่ยจะไม่ได้ใหญ่โตแบบมากเท่ากับทุนเดิมอ่ะแต่ก็ไม่ขี้เหร่ก็แบบทำให้เกิดคือมีความมั่นคงของทางพรรคได้แล้วกันประมาณนั้น
อื ม อาจจะมองว่าไม่เยอะเท่าคนเก่า
ใช่แต่มันน่าดูว่าสายสัมพันธ์ของทุนที่เข้ามาเนี่ย โยงไปถึงใครไปถึง
อืม
ไปถึงแบบถึงสายพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงคือเพราะว่าทุน
ไปถึงผู้มีบารมีของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าใช่ไหม
เออ ใช่เพราะว่าอะไรว่าทุนในประเทศเราอ่ะทุนที่แบบจะมา support ทางการเมืองพี่ว่าก็มีไม่กี่สายหรอกใช่ไหมก็อาจจะแบบเชื่อมโยงไปมาก็อาจจะเป็นแบบก็เหมือนทุนที่แล้วอ่ะก็รู้จักสนิทสนมกับทางเพื่อไทยกับหลายพรรคอยู่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราถึงจะเห็นว่าเอ้ยช่วงหลังพรรครวมไทยสร้างชาติดูแบบ
อืม
ดูแบบ
คุณพีรพันธ์ซึ่งไม่เคยไปยืนเป็นฉากหลังให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลังๆมานี่มายืนแล้ว
ช่วงนี้ ก็มายืน แล้วช่วงหลังก็จะเห็นว่าไม่มีเรื่องระหองระแหงเรื่องแบบอะไรเหมือนก่อนหน้านี้ใช่ไหมเออมันก็ดูแบบว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าคุณทักษิณก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าได้คุยกับคุณพีรพันธ์แล้ว
อื ม อืม
จน FC คุณพีรพันธ์ออกมาด่ากันใหญ่เลยพวกที่เขาไม่เอาคุณทักษิณออกมาด่าเลยเอ้าไปคุยกับทักษิณทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้มันก็เลยทำให้กระแส ที่เคยเชียร์คุณพีรพันธ์เนี่ย drop ลงไปช่วงนี้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโหเขาบิ้วกันน่าดูอ่ะ
ดรอปลง อืม
เนี่ยแหละ
แสดงวันนี้โอเคสายสัมพันธ์พรรคร่วมระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับพรรคเพื่อไทยก็น่าจะไปกันได้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ก็เหลือพรรคสีน้ำเงินเนี่ยแหละซึ่งก็เหมือนหย่าศึกชั่วคราวเปล่า
คืออ่ะถ้าเราวิเคราะห์กันในส่วนของพรรคร่วมที่ชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยแต่เป๋ามองว่า
อ่า
เขาอาจจะแตกคอกันได้นะแต่แตกหักกันไม่ได้
อืม ใช่
วันนี้แตกหักไม่ได้เพราะแต่ว่าไม่มีใครพร้อมในการที่จะไปเลือกตั้งใหม่ เพราะนั้นก็ต้องอยู่กันแบบนี้จนกว่าจะไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วก็ว่ากันใหม่สู้กันใหม่แข่งกันใหม่ดู
ใช่ ใช่
ตัวเลขที่ออกมา
ใช่แล้ว
ก็คืออยู่กันไปแบบต่อรองกันไปเพราะว่าด้วยคำพูดของคุณทักษิณมันสะท้อนเพราะยังสื่อไปถามบอกว่าเนี่ย
ใช่ อืม
มันเป็นยังไงในความสัมพันธ์คุณทักษิณพูดว่าก็ไม่เป็นไรมันก็มีรสชาติดี คำว่ามีรสชาติดีนั่นหมายความว่ามันมีอะไรไง
<laughs> ใช่ก็คือมี
มันก็ต้องมีแบบว่าตบจูบ
ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง
มีทุกๆสุขสุขแขวะแขวะกัดกัดเจาะยางกันไปอะไรมีรสชาติดี
เออ ใช่ ใช่
มันไม่เลี่ยนอ่ะ มันไม่ราบรื่นอะไรนะพูดง่ายๆล่ะ
เออ เนี่ยแหละแล้วก็แต่คือถามว่าคือพี่ว่าด้วยความที่ว่ามาจากดิวอ่ะเป็นสารตั้งต้นอ่ะก็คือยังไงก็ต้องจับมือกันไปต่อให้แบบมีเรื่องระหองระแหงก็ต้องอยู่กันไปอ่ะเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าว่าคนที่เขาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดีลอ่ะเขาก็ยังคอยทำให้คุณทักษิณกับทางพรรคสีน้ำเงินเนี่ยคือคุยกันอยู่อ่ะคือเหมือนกับว่าเฮ้ยคุยกันเถอะคุยกันอย่าไปอย่างนี้มันไม่ดีอะไรเงี้ยมันมีผู้ใหญ่ที่เขาคอ
อืมอืม ใช่ อืม อืมอืม
ย support อยู่
แต่ตอนนี้ที่เห็นมีปัญหาระหว่างพรรคแกนนำกับพรรคร่วมก็จะมีปัญหาเป็นตัวบุคคลไหม เหมือนจะครม.เมื่อวานหรือเปล่าคะ
อ๋อคุณพิชัยกับอาจารย์แหม่มเหรอ
ใช่ค่ะเห็นบอกมีจิกกัดแขวะกัน
อืม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือมัน
เปิดศึกเขาใช้คำว่าอาจารย์แหม่มเปิดศึกพิชัย
ศึก เปิดศึกทุเรียนคือทุเรียนจีนคือถ้าทะเลาะกันในเรื่องของเนื้องานอ่ะมันไม่เป็นไรไงแต่มันจะทะเลาะกันแบบมันมีสาเหตุมาจากเรื่องอื่นหรือเปล่าโอเคมันเรื่องสารเคมีอะไรที่เขาบอกเอาไว้ชุบทุเรียนแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยคือทำให้สองกระทรวงก็คือกระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคือเหมือนนโยบายแนวทางในการที่จะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้มันไม่ตรงกันเออ
<laughs> คืออืมอืม มันสวนทางกันจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกเปิดเรื่องมาตั้งแต่ตอนนั้นที่คุณธรรมนัสออกมาพูดลอยๆกับสื่อไม่ใช่เหรอคะ
เออใช่
บอกว่าเนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยทำงานได้ดีเรื่องราคาสินค้าอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาก็คือเนี่ยมันส่งออกไม่ได้
จำได้ไหมจนมีข่าวว่าจะปรับออกอ่ะปรับออกจากครมเลย
ใช่ ซึ่งตอนนั้นก็พูดง่ายว่าเขาก็บอกว่าก็ยิงตรงไปที่รัฐมนตรีพาณิชย์ก็คือคุณพิชัยเลยซึ่งโดยคุณธรรมนัสใช่ไหมคะออกมาแขวะ
ใช่ อ่า
หลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็น
ใช่
ความกระเพื่อมคราวนี้ก็ไปกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทยเอง
อ่า
ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะว่าคือสสในพรรคเองถล่ม
อ่า
รัฐมนตรีของพรรคเอง
ใช
คือ่คุณพิชัยอะโดนในที่ประชุมของพรรคเลยก็โดนถล่ม
อ่า อืม
แล้วก็อันนี้ก็มาโดนในครม.นี่อีกใช่ไหมจนเขาบอกว่าพอหลังจากเลิกประชุมเนี่ย นายกอิงนี่ต้องเรียก รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทุกคนเนี่ยขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อประชุมเร่งด่วน
ใช่คือ ใช่คือถ้าเรียกสองคนมันก็จะเป็นที่สังเกตก็เลยเรียกหม่ดแล้วก็นายกเขาก็ลงมาตอนที่เขาลงมาเดินเล่นอุ้มลูกเดินสนามแล้วก็ก่อนที่จะออกไปพักอ่ะเขาก็เหมือนมาบอกไม่มีไม่มีคือแบบแต่คำว่าไม่มีของนายกเนี่ยคือมันก็รู้กันอยู่แหละเออ
ใช่ใช ถ้าฟังรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่จะมีปัญหาอยู่ก็มีหนึ่งคุณพิชัยนริธพันธ์อีกคนหนึ่งก็คือบิ๊กอ้วนใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
บิ๊กอ้วนนี่ก็โดนเรื่องอะไร โดนหนึ่งโดนสวฟ้องใช่ไหมคะเรื่องที่ไปให้
อ๋อ
DSI รับเป็นคดีเพราะบิ๊กอ้วนในฐานะนั่งประธานของคณะกรรมการ
เออโอ้โห ใช่โอ้โหซึ่งเขาบอกว่าเรื่องของคดีหัวสวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหวัดพลังกันมันหยดเลย
เขาบอกสวไม่ยอมนะคะ
ใช่สวขั้วสีน้ำเงินเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแล้วจะเห็นได้ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่มีใครอยากยุ่งสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่เห็นปฏิบัติการตอบโต้เลยล่ะ
เนี่ยแหละเขาบอกว่า เจอของแข็ง
ใช
เจอ่ของแข็งมากด้วยเออประมาณนั้น
แล้วปฏิบัติการตอบโต้ของสวสีน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะคะล่าสุดมาเนี่ยการแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีชื่ออาจารย์สิริพันธ์นพโสนสวัสดีกับคุณชาตรีก็โดนสอยลงทั้งคู่ค่ะไม่ผ่านคุณไม่ได้ไปต่อ
อ๋อ ใช่ สิริพันธ์ ใช่ เออ นี่ไงถึงบอกว่าอันเนี้ย
ออกจากบ้าน AF เรียบร้อย
นี่ใช่นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมที่เขาก็คิดกันว่าเป็นคุณทักษิณเนี่ยแบบอยากที่จะแบบล้มสวหรือเปลี่ยนสีสวตลอดเลยแต่ก็ทำไม่สำเร็จเออเนี่ยแหละ
โดยข้ออ้างอ่ะแต่แปลว่าสวเองต้องการแสดงพลังถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันด้วยหนึ่งเพราะว่า
อ่า
ของอาจารย์สิริพันธ์เนี่ยถ้าไปดูในเนื้อหาคำอธิบายที่ไม่ผ่านเนี่ยเขาบอกว่าไปสืบเสาะมาเมื่อปี
อืม
2555 13 ปีมาแล้ว
อืม
ในยุคนั้นก็คืออาจารย์สิริพันธ์เคยไปเสนอแก้มาตรา 112 นั่นก็แสดงว่ามีแนวความคิดในการที่จะไม่เอา
อืม อืม
สถาบันใช่ไหมคะก็เลยถูกมองว่าก็เลยไม่ผ่านส่วนคุณชาตรีเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ในยุคที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรียุคไหนก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนั้นคุณสุรเกียรติเสถียรไทยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ต่างประเทศ
แล้วก็ทำเรื่องของ MOU
อืม
แล้วก็คุณชาตรีนี่แหละที่ไปค้าน
อื
MOU 44 ในยุคนั้น
ม ค่ะ
ก็เลยสอยไปด้วย
อืม
ก็เขาอนุมานก็ว่าสองคนนี้ก็มาจากสายเนี่ย
อืม
สายของทางเพื่อไทยคุณที่จะเชื่อมโยงไปถึงคุณทักษิณก็เลยต้องตีตกไปทั้งคู่เลยพูดง่ายว่าไม่ให้แทรกเข้าไปเลยนะคะ
อ่า อืม ใช่
อันนี้ก็เราเห็นละเราเห็นการแสดงพลังของสวแล้วเรื่องบิ๊กอ้วนยังไม่จบ
เออ อ่า
พี่บอกว่ายังมีเรื่องในกลาโหมอีก
อ๋อคือจริงๆตัวของคุณภูมิธรรมเนี่ยพี่ว่าการทำงานในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมหรือรองนายกฝ่ายความมั่นคงอ่ะก็กำลังไปได้ด้วยดีนะเพราะว่ากับผบ.เหล่าทัพเนี่ยก็คุยกันได้เข้าขากันได้ดีอาจจะมีแค่ผบ.ทร.บิ๊กแมวซึ่งอาจจะดูแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะคุยพูดอะไรกับใครเท่าไหร่แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ทำได้ดีจนมีข่าวว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าไม่อยากไปกระทรวงไหนแหละอยู่ตรงเนี้ยโอเค
อืม อืม
<laughs> แล้วพอมีข่าวว่าคนนั้นคนนี้จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรนะทีมงานก็เริ่มเงี่ยหูฟังเฮ้ยมาจริงเหรอไม่มีหรอกไม่มาหรอกอะไรคือเริ่มแบบเหมือนกับว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยคือเซตคิดว่าตัวเองน่ะโอเคกับตรงนี้แล้วทำงานได้
อืม
สะดวกแล้วก็มีกองทัพเพราะว่าทหารเนี่ยก็คือเป็น backup ได้ทุกเรื่องเพราะว่ามีกำลังพลการแก้ปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะง่ายแต่ว่าอีกเรื่องนึงซึ่งเพิ่งเป็นประเด็นข่าวก็คือการที่โฆษกกระทรวงกลาโหมคือพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงอยู่ๆก็ลาออก
อืมอืม
คือแต่ถ้าในหมู่นักข่าวเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยโผยกย้ายกลางปีออกมาแล้วไม่ได้ขยับเป็นพลโท
อืม
อันนี้มันไม่ใช่เหตุผลเลยแต่ว่าโอเคจังหวะเนี่ยแกมาลาออกช่วงหลังโผออกพอดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหามาก่อนเยอะแหละเพราะว่าอะไรว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยคือทีมงานของคุณภูมิธรรมเนี่ยคุณภูมิธรรมเขาใช้พลเรือนเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากกระทรวงพาณิชย์แล้วพอกระทรวงกลาโหมอ่ะมันยังเป็นกระทรวงที่แบบ
อืม
คืออาจจะ ปรับตัวเองได้ยากคือพอมีพลเรือนมาเดินเยอะๆทหารก็เริ่มรู้สึกไม่คุ้น
อืม
<laughs> ไม่คุ้นชินแล้วก็ไม่คุ้นกับสไตล์การทำงานของคนที่เป็นพลเรือนที่มาจากกระทรวงพาณิชย์หรือแม้แต่บางแทนทีมงานของคุณภูมิธรรมเนี่ยก็จะเป็นเด็กเป็น Gen Y อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาอ่ะพวกเด็กๆเนี่ยเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเขาก็มีความมั่นใจในการทำงานเขาแต่ปรากฏว่าบางอย่างเนี่ยพอเด็กๆอ่ะเวลาคุยอ่ะหรือจะสั่งงานอ่ะเขาไม่ได้แบบเอ้ยพี่คะอย่างนี้อย่างนี้ให้หน่อยก็จะเป็นแบบสั่งอ่ะ
อืม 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 อืม
สั่งเหมือนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดความรู้สึกแล้วมันก็จะมีเรื่องแบบอะไรอ่ะผู้หญิงคือทหารหญิงกับพลเรือนหญิงแบบ เข้ากันไม่ได้มองกันเขม่นกันหรืออะไรเงี้ยหรือแม้แต่กับสื่อเพราะว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเขาโตมาเขาอยู่พรรคเพื่อไทย
อืม
เขาอยู่ทำเนียบเพราะฉะนั้นเขาก็จะสนิทสนมกับนักข่าวในสายพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลมากกว่า
อืม
นักข่าวสายทหารมันก็มีบางครั้งที่แบบไปงานในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมแต่ว่าไม่เอานักข่าวสายทหารไปก็เอาแต่สายทำเนียบไปมันก็เลยเกิดปัญหา
อืม อ่า
คือตัวพี่ไม่มีปัญหาว่าพี่แบบคือเราไปมาเยอะแล้วแต่ว่าเด็กที่เขามองว่าเฮ้ยมันควรที่ต้องเอาคนที่นักข่าวที่รู้เรื่องงานใน field นั้นๆเนี่ยไปเพราะว่าบางทีเนี่ยสายอื่นไปเอาเขียนถูกเขียนผิดอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้พลตรีธนาทิพย์ซึ่งเป็นโฆษกเป็นคนกลางก็ต้องไปเคลียร์ว่ายังไงยังไงก็มีปัญหาการกระทบกระทั่ง
อืม
จนมีเสียงบ่นมาหลายเรื่องอ่ะโหแล้วมันมีโหอีกหลายเรื่องจนทำให้พลตรีธนาทิพย์เนี่ยก็คิดว่าคงไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วล่ะแต่ทุกคนก็ขอืให้อดทนมาหลายเดือนแล้ว
อ ม อ่าฮะอ่าฮะ
จนมาเหมือนกับว่าทุกคนลุ้นว่าโผที่ผ่านมาช่วงกลางมีนาที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าน่าจะได้พลโทเพราะว่าเป็นพลตรีมา7 ปีอ่ะ
อืม
แล้วรุ่น26อ่ะรุ่นเดียวกับผบ.ทบ.เพื่อนเป็นผบ.ทบ.แล้วตัวเองเป็นพลตรีอยู่
แขวนไว้นานมาก โอ้โห เออจริง
ตรงนี้มันก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วด้วยปัญหาที่ผ่านมาหลายอย่างอ่ะก็เลยตัดสินใจอยู่ดีก็คือยื่นใบลาออกแล้วไม่คุยกับใครเลยนะนักข่าวก็โทรกันกระหน่ำเลยมีข่าวว่าลาออกจริงไหมไม่รับสายจนต้องไปรู้จากเพื่อนเขาอีกคนนึงเขาเป็นเพื่อนสนิทอ่ะว่ายื่นใบลาออกไปแล้ว
อืม โห ว่าลาออกจริง แต่ทีนี้ก็ต้องอยู่ว่าจะได้รับการอนุมัติหรือเปล่าใช่ไหมคะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันอีก
ใช่ แต่ถ้าไม่มีใจอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขา
อ่า
มีความรู้สึกแบบนี้มันก็ยากเพราะว่าตอนนี้เขาหาคนที่จะมาใหม่แล้วแทนใหม่ซึ่ง
อืม อาการแบบใจสลายแล้วอะอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งการหาโฆษกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทหารที่เขาจะพูดแบบครบเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืมอืมอ่ะ
เนี่ย
วันนี้ก็เป็นภาพทั้งหมดเนาะที่นำมาให้คุณผู้ชมเองได้
ค่ะ
มีโจทย์ในการที่จะติดตามวิเคราะห์กันต่อโดยเฉพาะศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นวันที่ 24 นี้ใช่ไหมคะก็ 2 วันของการอภิปราย 28 ชั่วโมงเราจะได้รับรู้รับฟังอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาติดตามการเมืองกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เล็กค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ